ฝาขาวเทียนเหลืองนะครับ น้ำมันพรายแม่นิสานะครับ ฝาขาวเทียนเหลือง แม่นิสาเป็นผีสาวตายท้องกลมนะครับ โดนรถชนตายนะครับ ท้องกลมนะครับนำมาทำน้ำมันตายโหงเฮี้ยนมากนะครับ รับผสมด้วยเชิงตะกอนขี้เถ้าคนตายวันเสาร์เผาวันอังคารนะครับ เพื่อนๆ อังคารก็จะเป็นอังคารที่ห้านะครับ เสาร์ก็จะเป็นเสาร์ห้านะครับลนจากอวัยวะเพศนำมาผสมนะครับ เป็นหัวเชื้อเก่าที่แรงนะครับ ของครูบาอาจารย์ปู่อ้วนและหมอเวียงเป็นหัวเชื้อของเก่าก็เอามาร่วมผสมกันนะครับ แต่เก่าก่อนนะครับทำให้เกิดฤทธิ์เกิดเดชนะครับดลจิตดลใจเมตตาค้าขายบอกกล่าวได้เลยนะครับ แม่นิสานะครับ เพื่อนๆดูความเก่าของสายสิญจน์นะครับ ความเก่าของสายสิญจน์ดูการลนเทียนนะครับ ฝาขาวเทียนเหลืองนะครับ เทียนจะต้องไหลลงมานะครับ เพื่อนๆนะนะครับ มีการไหลของเทียนนะครับ ส่วนมากของปู่อ้วนหมอเวียงต้องมีการไหลของเทียนหมดนะ เพื่อนๆนะ ตามข้างๆนะ เอามาให้ได้ดูกันนะครับ ดูนะครับ แม่นิสานะครับ ใครสนใจมนสมุทรสาคร ศูนย์ เก้า สอง สอง หก เจ็ด หนึ่ง แปด สาม สาม นะครับ ขวดใหญ่ๆ น้ำเต็มๆนะครับ แม่นิสานะครับ มีหลายดวงจิตนะครับ โอเคนะครับเพื่อนๆครับ สวัสดีครับ